สำหรับใครที่ใช้ Mustang อยู่นะครับผมต้องการอยากแต่งรถให้มันดูเท่นะครับให้ดูโดดเด่นกว่าชาวบ้านนะครับด้วยชุดแต่งนี้ครับ GT 500 Shelby ครับประกอบด้วยกันชนหน้านะครับพร้อมลิ้นหน้านะครับ canard นะครับแล้วก็ตัดทุกอย่างเป็น Carbon หมดนะครับโลโก้เปอร์สเน็ก แบบนี้เลยครับเท่ๆแบบนี้กันชนหน้าผลิตจากงาน pure Carbon ทั้งชิ้นนะครับมาดูงาน Carbon กันนะครับ pure Carbon ผ้าอิตาลีบีบแน่นแบบนี้ครับผิวเรียบแบบนี้ครับงานสีเรามาให้ดูงานสีกันนะครับพามาดูงานสีครับเกล็ดเล็กนะครับสีนกแก้วเต็มระบบ 2K เราให้ดูเม็ดสีเม็ดสีต้องเป็นมุกเล็กแบบฝาโปร่งเดิมโรงงานเดี๋ยวพาเชิญชมดูรอบคันอีกทีนึงนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง side skirt GT 500นะครับเป็นแบบ2ชั้นอันนี้แบบครอบของเดิมและต่อลงไปอีกทีหนึ่งมาชมกันต่อครับ Fender GT 500นะครับดู fitting ครับช่วงนี้รับกับฝาโปร่งนะครับเห็นไหมครับต้องไม่กระเดิดนะครับสีเป๊ะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันว่าสวยแค่ไหนครับไปครับ diffuser คันนี้นะครับติดตั้งเป็นแบบ Mustang GT 500ออก4ครับปลายท่อออก4ครับงาน Carbon ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการตกแต่ง New Mustang คันนี้เป็น GT 500นะครับไอ้คันนี้เป็น 5.0 <laughs> นะครับเครื่อง V8 เดี๋ยวไปฟังเสียงกัน